กลับเข้าสู่รายการ Mega Trend Mass Media นะคะ ในช่วงนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสัมภาษณ์นายเกรียง กัลป์ตินันท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในโอกาสขับเคลื่อนกรมการพัฒนาชุมชนหนึ่งในภารกิจสำคัญก็คือการนำกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างโอกาสสร้างอาชีพเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนและพัฒนาประเทศไทยต่อไปไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
นายเกรียง กัลป์ตินันท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเร่งขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างโอกาสสร้างอาชีพนำความเข้มแข็งสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 อดีตท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในขณะนั้นนี่ท่านมีแนวคิดและมีแนวนโยบายในเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมาจากแนวคิดที่ว่าหญิงและชายนี่มีความรู้มีศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างนี่เท่าเทียมกันจึงอยากจะให้สตรีเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นผู้ที่สามารถเสริมรายได้ให้กับครอบครัวจึงได้มีการจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้น ในการจัดตั้งครั้งแรกก็ใช้ระเบียบสำนักนายกในการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแต่กองทุนขณะนั้นนี่ต้องจับเป็นกลุ่มกลุ่มละ5คนแล้วก็ในขณะนั้นใช้ระเบียบสำนักนายกต่อมาในปี58นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ย้ายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนเป็นผู้กำกับดูแล กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในครั้งแรกๆเข้าไปนี่ก็เห็นสภาพของกองทุนว่ากองทุนหลังจากกู้เสร็จนี่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ทำตามวัตถุประสงค์ในการกู้บางกองทุนมาก็ใช้หนี้ตามรอบแต่กองทุนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หนี้ตรงเวลาเพราะไม่ได้ทำบัญชีกองทุนหลังจากผมเข้ามากำกับดูแลกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้เชิญทั้งทางผู้บริหารท่านอธิบดีผู้อำนวยการก็หลายกองซึ่งมีส่วนในการบริหารกองทุนก็ได้เชิญเข้ามาว่ากองทุนนี้น่าจะมีการปรับปรุงกองทุนก็เรียนนำเสนอทางผู้บริหารของกรมไปว่าน่าจะมีการเพิ่มวัตถุประสงค์แล้วก็เพิ่มข้อบังคับกองทุนขึ้นอีกข้อ2ข้อคิดว่าก็สามารถพัฒนากองทุนได้อย่างราบรื่นแล้วก็ยั่งยืนด้วย จากแนวคิดที่เป็นนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันที่ท่านนายกเศรษฐาได้มีนโยบายไว้ก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเราจะเพิ่มวงเงินให้กู้เป็น 500,000 บาทแล้วก็จะทำให้กองทุนใหญ่ขึ้นจากการกู้5คนครั้งนี้จะเพิ่มเป็น10ให้กองทุนใหญ่ขึ้นเพื่อความยั่งยืนแล้วก็ให้ได้เงินมากขึ้นเพื่อจะเอาเงินของกองทุนไปพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านที่กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการฝึกอาชีพไว้แต่ตอนนี้ยังขาดโอกาสในการที่จะได้ทุนเข้าไปจัดตั้งกองทุนซึ่งวันนี้เราต้องยอมรับว่ากลุ่มอาชีพโอท็อปตอนนี้2ดาว3ดาว4ดาว5ดาวมีแสนกว่ารายซึ่งเป็นกองทุนส่วนหนึ่งนี่ก็ประมาณ 50,000 กองทุนตรงนี้นี่ในกลุ่มอาชีพที่ปัจจุบันยังได้1ดาว2ดาวถ้าจะพัฒนากลุ่มให้ดีขึ้นคงต้องพึ่งกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็เรียนว่าถ้ามีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนแต่ตรงที่จะเพิ่มกองทุนอะไรต่างๆนี่ผมคิดว่าเป็นแนวคิดแล้วก็จะเพิ่มไปหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีตรงนี้ว่าจะได้เพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนครับ ผมอยากฝากถึงกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเยาวชนสตรีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มความหลากหลายทางเพศต่อไปกลุ่มความหลากหลายทางเพศนี้ก็คงจะสามารถกู้ในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เหมือนกันผมเชื่อว่าไปกองทุนนี้จะเป็นที่พึ่งให้กับกลุ่มแม่บ้านอะไรต่างๆได้แล้วก็ อยากให้กลุ่มแม่บ้าน ได้ประสานงานกับทางพัฒนากรว่าวันนี้ หารือว่าเรามีอะไรซึ่งเป็นทรัพยากรที่จะสามารถมาพัฒนาให้เป็นอาชีพได้และหารือกันไว้ล่วงหน้าว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเร็ววันนี้จะเพิ่มเป็นกองทุนที่ใหญ่ขึ้นก็หวังว่าจะเป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนที่จะสามารถจัดตั้งกลุ่มใหม่ๆขึ้นแล้วก็พัฒนาให้มันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ